สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าสายฝอกันนะคะ ตัวแรกนะคะเราจะลงบำรุงของ เอรา ไฮยา Repair Cream นะคะ ตัวที่สองนะคะ ตามด้วยครีมกันแดดค่ะ ลิซใช้ของ L'Oreal นะคะ เกลี่ยง่ายซึมเร็วมากๆค่ะ มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกบวกด้วยนะคะ ต่อมาจะลงเป็น ซี ซี ครีมนะคะ ลิซใช้ของ เค ที Doll ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้เนี่ยลิซใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เขาจะช่วยปรับผิวหน้าให้กระจ่างใส ตามด้วยคอนซีลเลอร์นะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วยปกปิดใต้ตาคล้ำนะคะ แล้วก็ปกปิดรอยด่างดำบนใบหน้าของเรานะคะ ลิซซื้อมาจาก Shopee ค่ะ ลืมราคาแล้วแต่รู้ว่ามันไม่แพงนะคะ ต่อมาลิจะลงแป้งพับ Cosmo เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นของ Mistine ค่ะ ลิซื้อที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ มาแต่งตากันค่ะเพื่อนๆค่ะ ลิใช้เป็นของ Too Faced Sugar Pop นะคะ ลิจะใช้สีส้มน้ำตาลแล้วก็ตามด้วยม่วงนะคะ ตาจะได้เฉียวๆเนาะ แต่งตาเสร็จแล้วเราก็จะมาปัดแก้มกันต่อนะคะเพื่อนๆ ลิใช้ที่ปัดแก้มของสิวนานะคะ เป็นสีส้มค่ะ แล้วก็ใช้ของเทียนนูค่ะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ปัดไปเลยค่ะ ดู smooth สุดๆ เรามาปัดขนตากันต่อค่ะเพื่อนๆ ลิใช้ เอ เอ ซี Mascara Volume Club Bing นะคะ อันนี้เห็นคนรีวิวเยอะมากค่ะ ก็เลยลองซื้อมาใช้ราคาถูกมากเลยอะค่ะ แต่งหน้าลุคสายฝอเนี่ย อายไลเนอร์ห้ามขาดนะคะเพื่อนๆ ลิใช้ยี่ห้อ ดี เอ็น เอ็ม เบอร์ศูนย์สองนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ กรีดตาเพื่อความคมความเฉี่ยวนะคะ อันนี้ลิก็ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกันค่ะ เห็นรีวิวเยอะมาก ส่วนอันนี้จะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะเพื่อนๆ แต่ลิเอามาทำเป็น dolly eye ค่ะ เพิ่มความหวานให้กับดวงตาเข้าไปอีกค่ะ ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์สีขาวค่ะเพื่อนๆ ลิจะเอาไว้ใช้เขียนขอบตาล่างนะคะ ขนตาฉ่ำๆเด้งๆฟูๆแบบสายฝอสุดๆค่ะ ได้มาจาก Shopee นะคะ ด้วยราคาไม่แพงค่ะ แล้วลิศก็จะลองเป็น glitter สีทองตัวนี้เลยค่ะ เพื่อให้หน้าฉ่ำวาวดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะคะ สายฝอห้ามขาดเจลมัสคาร่าใส่ไว้ปัดคิ้วฟูๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะกับลิปสติกของ โฟร์ ยู ทู สีส้มอิดอิดนูดนูดนะคะ เนื้อของน้องนี่คือแบบละเอียดละมุนละไมเนื้อนุ่มมากๆเหมือนปาดหน้าเค้กมาทาที่ปากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ